สวัสดีครับสำหรับสัปดาห์ที่ เจ็ด งานชิ้นที่ สอง เราจะมาเรียนรู้การทำสปริงกันนะครับ สร้าง part ใหม่ขึ้นมา แล้วเลือกสเก็ตที่ Top Plane วาดวงกลมนะครับ Diameter ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ขึ้นมา หนึ่ง วง แล้ว Exit Sketch นะครับ เลือกที่เส้นโค้ง ที่ Curve เลือก Helix and Spiral Define by Height and Pitch สูง เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ให้มีระยะ pitch ขออภัยนะครับ Define by Height and Revolution ให้มีความสูง เจ็ดสิบ มิลลิเมตร บน ห้ารอบ และ Start Angle ที่ ศูนย์ องศา Clockwise โอเค ได้เส้นเกลียวๆมาหนึ่งเส้นนะครับ จากนั้นเราจะทำการ swept ขึ้นมาเป็นเกลียวนะครับ คลิกที่จุดปลาย กดชิปค้างไว้ เลือกที่เส้น สร้าง plane ขึ้นมาหนึ่ง plane นะครับ แล้วคลิกโอเค ที่ plane นั้น เราสเก็ตวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง ให้มีจุดศูนย์กลางตรง Origin พอดี และมี Diameter เท่ากับ ห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วทำการ Exit Sketch swept ขึ้นมา เป็นเส้น ตามเส้นเกลียวที่ได้สร้าง แล้วคลิกโอเค ได้เกลียวอย่างง่าย ต่อไปจะเป็นการ extrude ที่บริเวณปลายทั้งสองของเกลียวนะครับ คลิกที่ปลายของเกลียว เลือก Insert Sketch Convert Entirety สร้าง Center Line ขึ้นมาจาก Origin เป็นแกน Vertical ทำการ Revolve ขึ้นมา เก้าสิบ องศา แล้วคลิกโอเค แล้วคลิกที่หน้า หน้าเกลียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำเหมือนเดิม วาด Center Line เหมือนเดิมนะครับ เป็นแกนในการ Revolve ครั้งนี้ Revolve ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และโอเค ได้ฐานเกลียวแล้วนะครับ
กูไปสร้างให้
ด้านบนของเกลียวทำเช่นเดียวกันนะครับ Insert Sketch Convert Entity สร้าง Center Line จาก Origin นะครับ Revolve เก้าสิบ องศา อย่าลืมกลับทิศการ Revolve ด้วยนะครับ ทำอีกครั้งนะครับ Insert Sketch Convert Entity วาดแกน Revolve ขึ้นมาหนึ่งแกน Revolve ไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กลับทิศด้วยนะครับ แล้วคลิกโอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้เกลียวตามต้องการแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการใส่สีนะครับ ผมขอเลือกใส่สีตามที่เคยใส่นะฮะ เป็น brush chromium เพียงเท่านี้ก็ได้สปริงตามต้องการแล้วนะครับ